ถ้ายิงเมื่อไรก็จะเสียหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นประตูไหนก็จะของ
โอ้อีแตนอีแตน
อย่าไปยิงเด้อแต่ยิง
อีแตนซิ่งเมืองโคราช
เสียหนึ่งนะ ถ้ายิง จะเข้าประตู
โอ้ดังลั่นเลยครับ มีแต่ของแท้ครับ อีแตนแต่งหล่อแต่งสวยเมืองโคราชอ้าวเรียบร้อย เรียบร้อยครับ โอ้เอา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 เฮ้ย เอาถอยถอย พี่ถอยถอย เอาเอา มามาช่วยดันหน่อยช่วยดันหน่อยมามามา เดี๋ยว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 ให้เขาดันให้เขาดัน เอาเอาเอา เอาเอา โอ้สุดยอด สุดยอดสุดยอด โอ้ ท่อลั่นท่อลั่นครับ สับแล้วสับแล้ว สับเละ โอ้โห สถานโรงเรียนเลยครับ สามคัน อีแตนซิ่งเมืองโคราช นี่ลั่น โรงเรียนบ้านกุดจอกใหญ่ อำเภอโชคชัยนครราชสีมาเลยครับ อ้าวเสียวุฒิบอกขอสับหน่อย
อ่าไปดูทีมไหนจะเสียประตู ถ้าไม่ได้ก็ยิงจุดโทษ
จัดให้นิดหน่อยครับ
ถ้ายิงทำประตูกันไม่ได้ ก็จะต้องยิง
นี่แต่สวยๆเลย แต่งสวยมาก นี่ครับ เครื่องยนต์สี่สูบ ปานเจริญ คันนี้ เว็บไหมครับ แรงๆทั้งนั้นครับ คันนี้เป็นเครื่อง ลมหมดหรือเปล่า <laughs> ลมน่าจะหมดนะครับ อ่าดับแล้ว นี่ก็เป็น สามคันแรกนะครับโซนนี้
โดยที่ไม่กล้าอยู่แน่
หัวลาก หัวลากหาเรื่องแล้วหัวลากเอาแล้วครับ โว้
โอ้โหกำลังไม่กล้า
อยู่ไหม
เพราะว่ายิงเข้าเมื่อไหร่เสียหนึ่งหลักทันที ฟุตบอล ถ้าไม่มีใครทำประตูก็ต้องยิงจุดโทษ
สุดจัดสุดจัด
จุดโทษ ถ้าใกล้บอลตำรวจไม่กล้าเข้า
แล้วก็อีกสามคันครับอยู่ตรงนี้ครับ สำหรับ
กำลังยืนมองกันอยู่ไม่กล้าไม่กล้าเข้าใกล้นะถ้าเข้าใกล้เมื่อไหร่เออจะเสียหนึ่งลังเอ้ากำนันไปสกัดกั้นเอาไว้เพราะว่ากลัวเสียหนึ่งลังเช่นกันอ่าเอาแล้วทีนี้บุกเดี่ยวเข้ามาแล้ว
อีแตนซิ่งเมืองโคราช นี่ อลังการทั้งนั้น หลังจากจบงานบุญนะครับ
ตู้
พระป่าอิฐหินปูนทรายครับ
โอ้โห เข้ามือรักษาประตู
งานฉลอง
แหม
ครบรอบแปดสิบสามปี
ก็ยังปกป้องไว้นะครับยังไม่มีใครเสีย
นะครับโรงเรียน
หนึ่งลังอย่างที่ว่านายกจะกล้าทำประตูไหมเอาลองดูนี้ลองดูนี้เอาราคีมี
กุดจอกใหญ่ บุญพ่อสมชาย แม่ระเบียบ
ช่องว่างที่จะทำประตูจะกล้ายิงหรือไม่ไม่กล้ายิงเข้าประตูนาย ก็ยังไม่กล้ายิงเขี่ยเอาไว้เขี่ยไว้ที่หน้าประตูให้ออกนอกกรอบไปก่อน
นี่ครับ
เพราะว่า
อย่างสวยเลย
ถ้าเข้าเมื่อไรเสียหนึ่งรังทันที
นี่เทอร์โบ
แต่กลุ่มสุภาพสตรีเข้าเมื่อไรได้หนึ่งรังเนี่ย
หอนดีมากคันนี้ เสียงหวานเหลือเกินนะครับ
เรา เป็น สุภาพบุรุษเป็นผู้นำ เราก็ต้องประคับประคอง ในเรื่องของกีฬาคนสวยได้บอล
ชุดแต่งก็จะเป็นไฟสปอตไลท์
คนสวยได้บอลคนสวยวิ่ง
ทำสวยเลยครับ
บอล แย่งบอลยังได้บอลอยู่ในขณะนี้คนสวยเพิ่งลง คนสวยเพิ่งลงในกลุ่มของสุภาพสตรีเนี่ย
เป็นที่เด็ดเมืองย่าโมเลยก็ว่าได้นะครับ
แต่งชุดสวย ชุดงามเบอร์สิบวันนี้มาแข่งกีฬา เดี๋ยวจะได้ทำประตูให้ ทีมงานได้เห็น วันนี้จะหาที่ประตู เพื่อ ศักยภาพนั่นเอ้าขอส่งบอลไปให้คนสวยเบอร์สิบได้แล้วส่งไปแล้ว
นี่
ส่งไปตำรวจ
โดยเฉพาะคันนี้ครับ
ต้อง ประคับประคองไม่กล้าส่งบอลต่อ
ไฟเยอะมาก
ไม่กล้าส่งบอลต่อเอากลุ่มสุภาพสตรีจับก็เลยออกก็เลย เอาใครไม่กล้าของตำรวจ
ไฟเยอะขนาดนี้หลายคนอาจจะสงสัย
ถ้าใครกล้าของตำรวจตำรวจยัง
มองเห็นหรือเปล่า
วันนี้
เวลาขับมองเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวลองนั่งดู
เอาแล้วนะครับ จริงๆก็เข้าครับ
เดี๋ยวลองขึ้นนั่งดูก่อน
แต่นายกก็ยัง ต้องระมัดระวัง
นี่ ดูทัศนวิสัยนะครับ
ในการที่จะเสีย